เก็บมะนาวด้วยวิธีนี้นะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ อยู่ได้นานถึงกับ สาม เดือนขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมาแชร์วิธีการเก็บมะนาว แบบคนสมัยก่อน คนสมัยโบราณนะคะ เขาจะมีวิธีถนอมอาหารเก็บมะนาวแบบไหน เอาไว้ให้กินนานๆ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะแต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ แค่เลก็ฝากทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมทั้งคนเก่าและคนใหม่ ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ การเก็บมะนาวนะคะ แค่เลก็จะใช้เป็นวิธีของคนสมัยก่อนสมัยโบราณนะคะ แค่เลจะใช้หม้อเก่าๆนะคะ หม้ออันเนี้ยมันตูดรั่วแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าหากว่าใส่น้ำน้ำมันก็จะรั่วนะคะ หรือถ้าใครใช้เป็นกระมังก็ใช้เป็นกระมังเก่าๆที่ตูดรั่ว หรือถ้าไม่รั่วก็ให้เจาะนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะได้ออกง่ายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะวางทรายค่ะ ใส่ทรายลงไปก้นหม้อให้หนาสักประมาณสองข้อนิ้วมือนะคะ เมื่อเราใส่ทรายลงก้นหม้อลงไปแล้ว จากนั้นเราก็ทยอยใส่มะนาวลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ มะนาวนะคะ ช่วงนี้ราคาแพงมากเลย แค่เลยซื้อมาเนี่ย ช่วงนี้นะคะ สามลูกยี่สิบแล้ว แต่บางพื้นที่ปาเข้าไปลูกละสิบบาทแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะแพงในช่วงที่เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ ค่ะ เมื่อเราใส่มะนาวได้แบบนี้แล้วถัดไปเราก็ใส่ทรายที่เหลือนะคะ กลบลงไปได้เลยค่ะกบให้เหนือมะนาวนะคะ ประมาณสักสองข้อนิ้วมือค่ะ วิธีนี้นะคะ มะนาวอันนี้แค่เลขซื้อมาทำคลิปไว้ตั้งแต่ที่ว่าช่วงมะนาวราคาถูกนะคะ โลละประมาณสามสิบบาทเนาะ แค่เลก็ทำเป็นประจำทุกปีละค่ะ วิธีนี้ เพราะว่าจะทำเก็บไว้ในช่วงที่หน้าร้อน มะนาวมันจะราคาแพงมากเลย ลูกละสิบบาทหรือว่าสามลูกยี่สิบเนี่ย ยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนที่ขายส้มตำหรือว่าเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายยำนะคะ ขาดทุนค่ะไม่ได้กำไรนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้มะนาวในทุกๆจานทุกๆเมนูนะคะ นี่ค่ะ ใส่กลบลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ต้องลองเอาวิธีนี้ดูนะคะ ถ้าใกล้ช่วงหน้าร้อนทีไรเราก็ซื้อมะนาวที่ว่าราคาถูกมาเก็บไว้วิธีนี้ รับรองอยู่ได้นานค่ะ และมะนาวนะคะ ถ้าเราเก็บไว้นานเนี่ย มะนาวลูกเขาจะไม่สีเขียว ลูกเขาจะสีน้ำตาลค่ะ แต่ว่าน้ำข้างในยังใช้ได้ไม่เน่าไม่เสียนะคะ จากนั้นค่ะเราก็รดน้ำได้เลยค่ะใส่เป็นป๊อกกี้ฉีดก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่เลไม่มีเนาะ ก็ใช้มือรดแบบนี้ค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำเขาก็จะไม่ขังแล้วก็จะไม่เน่าเนาะ เพราะว่าตูดหม้อเนี่ยน้ำมันสามารถซึมได้นะคะ ค่ะ เก็บวิธีนี้นะคะ อยู่ได้นาน สาม เดือนขึ้นไปเลย บางคนเก็บได้นานเป็นปีหรือว่า หก เดือน แต่ว่าแค่เลไม่เคยเก็บถึง เพราะว่าซื้อมะนาวมาไม่ได้เยอะขนาดนั้น แค่เก็บไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนในช่วงที่หน้าแล้งนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ